ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรายการหรือว่า channel หรือว่าช่องหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมวินออนะครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วจากแก๊สคุงนะครับผม เปลี่ยนจาก แก๊สคุงเป็นวินออแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้เราอยู่ในเกม Subway นะครับผมซึ่งเป็นเกมแม่งตั้งนานแล้วคุณน่าจะ cast ตั้งนานแล้วนะครับผมอันนี้ผม cast ในโทรศัพท์นะครับผมยังไม่ได้คอมยังไม่ได้ครับผม ไม่เกินเดือนนี้ครับได้แน่นอนครับผมไม่ใช่แน่นอนดิแบบ มีโอกาสได้อยู่นะครับผมเดือนนี้นะครับผมน่าจะได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย พร้อมแล้วไปลุยกันเลย พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยมา ถ้าเงียบไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจาก มันแบบไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรครับมันเป็นเกมแบบคือแบบวิ่งแล้วก็เลื่อนไปเฉยๆอะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค กูคิดดีหรือเปล่าวะเนี่ยเอาไอ้เนี่ย ฝึกฝึกเนี่ย เฮ้ยโอ้โห อะเอ้าโดดไปคว้ามเหรอโอ้โดดคว้ามโอ้ใหม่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  ใหม่ครับเอาใหม่ ใหม่ครับไป อันนี้จริงแล้วเมื่อกี้ลองเฉยๆครับดูว่ามันโดดคว่ำเฉยเออ เอาใหม่ใหม่เอาจริงแล้วจริงแล้ว ถึงวันนี้มาเล่นแบบ เล่นผ่อนคลายสมองเฉยๆนะครับผมมาเล่นคลายเครียดเฉยๆนะครับผมยัง ไม่ได้มาแบบนานอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้ามันนานนานเกินไปก็น่าจะเบื่อกันนะครับผมว่า เกมนี้มันไม่ได้มีอะไรมากผมแค่วิ่งไปเฉยๆครับ เออ <laughs> อันนี้แค่วิ่งไปเฉยๆอะมันไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็มาเล่นแค่แป๊บเดียวนะครับผม ไม่มานานเอาวันนี้ว่ากะว่าจะมาทำลายสถิตินะเนี่ยสถิติเก่าอะ ของอันนี้ผมไม่ได้แคสในโทรศัพท์ผมนะ ยืมโทรศัพท์คนอื่นถ่ายนะครับผมมันจะมาทำลายสถิติ กัน เราจะมาทำลายสถิติกันนะครับผม เฮ้ยเกือบละ อ๋อโอ้โหไม่โดนในห้า อุ้ยอุ้ยโอ้ยเสียด <laughs> มันเกือบละเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบละ โอ้แม่เหล็กยังอยู่อยู่ แสดงว่าอัพเต็มแล้วเนี่ยเกือบเต็มแล้วหรือว่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้เล่นนาน อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานจริงๆเลยเนี่ยแบบไม่ได้เล่นมาเป็นปีอะ อืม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 เกือบไปแล้วครับพี่น้อง ฮุส เนี่ยไอที่มันยากๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรถไฟเนี่ยแหละเออ แล้วก็ยากพอสมควรอยู่เฮ้ยท็อปรันแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยทำลายสถิติแล้ว ดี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  จัดประเด็ดจัดประเด็ดบรา เกือบไปแล้ว โอ้ <laughs> โอ้โห หรือเปล่า เมื่อกี้ทำลายสถิติอะ เนี่ยนะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไร เอาใหม่ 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 ทำลายสถิติใหม่ เมื่อกี้อะไร top run อะไร ขึ้น top run เป็นไอเนี่ย ว่าจะทำลายแล้วนะ เมื่อกี้อะ 9,000 ทำลายแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เราจะทำลายสถิติคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับผม มาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายดีกว่านะครับผม ยาวเกินไปก็ไม่ดีนะครับผม เดี๋ยวมันก็เบื่อกันอีก ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม เสียงเกมครับผม เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรของมันนะครับผม ผมใช้ เขาเรียกว่าอะไร ผมใส่หูฟังนะครับผม ใส่หูฟังแคสนะ มันจะได้ยินเสียงชัดๆ แต่เสียงเกมไม่ได้ยินละมั้งนะ ไม่รู้ครับ ไม่เคยทำ น่าจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับผม นี่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าแบบวิ่งไปเรื่อยๆอะ วิ่งไปเร็วๆอะ ตอนที่เราวิ่งเร็วอะ มันจะยาก และไม่ใช่ยากธรรมดา ยากมากครับผม อันนี้ถ้าไม่ระวังก็ตายนะครับผม มันไม่ยากอะไรมาก แต่ถ้าไม่ระวังก็ต้อง แต่มันแค่ต้องระวังอะ <laughs> ไม่ระวังก็ต้องอะไรวะ มันต้องระวังนะครับผม เดี๋ยวนะ มองมาเห็นทางด้านล่าง โอเค อ้าว ไม่โดดไปก่อน นะ จะทำลายสถิติแล้วอีก 600 500 400 อุ้ย โอ้โหย เกือบ มาทำลายสถิติอีนี่ดิ เฮ้ย อีนี่ดิอะไร มาทำลายสถิติอีนี่กันนะครับ ไม่รู้ใครนะครับ โอเค 3,000 ก็ทำลายสถิติมันได้แล้ว เอามาทำไมเนี่ย โอ้เกมแบบนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เจอเชียว เฮ้ย ทำลายสถิติแล้วเว้ย เป็นไงล่ะไอ้หำ เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะ แค่เคยเล่นเฉยๆ เพราะถ้าผมไปแข่งกับคนอื่นจริงๆเหรอ แพ้น่ะ แพ้ยับ <laughs> บอกเลยว่าแพ้ยับ เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ทัน เอ้า <laughs> ไม่ได้ โอ้โห อีกพันเดียวเอง อะ เสร็จ ดาวน์โหลด อัปเดต อัพ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด อัปโหลดอะไร โอเคครับ เดี๋ยวนะ mission เหลือนี่ complete มันเดลิ่ง ไดลี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผม ก็เลยมาประมาณ 7 นาทีกว่าๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ ไปละ